ทักทายนะคะทุกคน ค่ะ มีใครจำนกกันได้บ้างคะวันนี้ภาษาใต้วันละคำนะคะ มาเจอกับนกนะคะ ภาษาใต้วันละคำของนกนะคะ ก็จะมีมาฝากเรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกวันนะคะ แต่ว่าก็จะมีมาให้ชมบ่อยๆค่ะ แล้วก็ไม่รู้มีใครจำกันได้บ้างนะคะ ยกมือหน่อยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้ค่ะ ว่าจำนกได้นะคะ ที่พูดภาษาใต้วันละคำค่ะ แล้วก็นกจะมีคลิปที่ทำอาหารด้วยนะคะ เกี่ยวกับคลิปทำอาหาร แล้วก็ชิมอาหารค่ะนะคะ ก็พยายามทำคลิปให้น่าสนใจนะคะ จะได้มีคนมาชมนกเยอะๆค่ะนะคะ ใครชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ นกยินดีรับฟังทุกคนเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะนกจะมีภาษาใต้มาฝากนะคะ ทุกคนด้วยค่ะ อาจจะบางคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ หรือบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะ ก็คือคำว่า ปิดตุงยักหงาย เคยได้ยินไหมคะ ถ้าเป็นภาษาใต้ก็คือควิดตุงยักหงาย <laughs> ค่ะ ลองทายดูสิคะว่าเป็นภาษากลางจะคือคำว่าอะไรค่ะ ลองทายกันสิคะอ่าควิดตุงอยากง่ายนะคะ ภาษากลางก็คือคำว่าหงายหลังนะคะ <laughs> หงายหลังลงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวนกจะพูดเป็นประโยคให้ฟังสักหนึ่งประโยคนะคะ จะเป็นประโยคง่ายๆนะคะ ที่เข้าใจง่ายพยายามที่จะให้ทุกคนเข้าใจง่ายนะคะ เดี๋ยวจะพูดเป็นภาษาใต้ก่อน แล้วก็นกจะพูดเป็นภาษาภาษากลางอีกทีหนึ่งนะคะ พยายามจะไม่พูดเร็วค่ะ เดี๋ยวเอ่อเพื่อนๆและทุกคนจะฟังไม่ออกนะคะ ยิ่งถ้าเป็นภาษาใต้ อาจจะฟังกันไม่ออก <laughs> ค่ะอ่าอ่าเดี๋ยวจะพูดภาษาใต้ก่อนนะคะ เป็นตัวอย่างให้ฟังวันนี้วันนี้ลูกได้ยินพ่อหัวเราะหนังตลก จนควิดตุงอยากหงายพลัดเก้าอี้ไปเลยค่ะ ก็คือว่าเป็นภาษากลางก็คือว่า วันนี้ลูกได้ยินเสียงพ่อหัวเราะหนังที่พ่อดูจนหงายหลังตกเก้าอี้ไปเลยประมาณนี้นะคะค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าดูหนังตลกจนสนุกสนาน แล้วหัวเราะเพลินจนหงายหลังตกเก้าอี้ไปเลยค่ะ <laughs> ก็เคยเป็นกันบ้างไหมคะ ก็คือดูหนังสนุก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 อินจนแบบว่าหงายหลังตกเก้าอี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเคยมีมีคลิปที่เราเคยดูอะค่ะนั่นนะคะก็ประมาณนั้นนะคะ เกี่ยวกับตลกตลกนะคะ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ จนแบบว่าหงายหลังตกเก้าอี้ไปเลยนะคะ พยายามให้ทุกคนพูดง่ายๆ ให้ตัวอย่างให้ทุกคนเข้าใจง่าย ๆนะคะ เราจะได้แบบว่าเเข้าใจภาษาใต้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการทราบคำไหนนะคะ อยากทราบคำว่าอะไรนะคะ เป็นภาษาใต้เป็นภาษากลางเป็นภาษาใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนกจะบอกเอ่อความหมายให้นะคะ แล้วก็ใครอยากให้คลิปหน้านกอัดคลิปเกี่ยวกับคำว่าอะไรนะคะ เกี่ยวกับภาษากลางก็ได้ แล้วก็ไปเป็นภาษาใต้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ จะตามใจทุกคนเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาดูคลิปนกนะคะ แล้วก็ติดตามนกกันนะคะ กันติดตามกันเยอะๆนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ ก็จะได้มีเอ่อเขาเรียกว่ากำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะนะคะ เดี๋ยวยังไงก็มาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เดี๋ยวนกก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ มาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ